โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้อยู่กับผม Plunk PlayX2 อีกเช่นเคย เฮ้ย วันนี้เรามาอยู่ใน Dark and Darker Class Fighter และมาอยู่กับอาวุธพิเศษนะครับ นี่ครับผม Lantern Shield กันได้แล้วก็กดคลิกขวา สอง รอบ จะเป็นการฟันที่มีหนามงอกออกมาจากเกาะโล่ เป็นไง คลิปยังต้องนอนอ่ะ ตัวสุดท้าย เอ้า โอ้โห จบเลยครับ จัดการให้ดูสักหน่อย ธนูปักเต็มหัว ทำไมไม่ยิงใส่โล่แล้วไปยิงใส่หัวทำไม เอาผมวันนี้เราจะมาใช้โล่นี้นะครับ ในการ พี วี อี กับมอนต่างๆ แล้วก็ พี วี พี ด้วย อยากรู้ว่ามันใช้ พี วี พี ได้ไหมนะครับ มาลองดูกันเลย ไม่ต้องงอแง ไม่ต้องงอแง ตามธรรมชาติของไอตัวโทร ถ้ามันโดนตีแล้วมันจะตาย มันจะงอแงทีหนึ่งก่อน ดีครับ ตรงใกล้ๆนี้มีบ่อน้ำพุนะครับ เราเลยใช้ให้เลือดเต็มได้ อ่า สบายๆ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงวะเนี่ย แถวๆนี้มีคนนะผมว่า ประตูไหนสักประตูนี่แหละ แถวๆนี้มีคนได้ยินเสียงชัดมาก อ่ะ นี่หรือเปล่า คนอยู่นี้เปล่า อุ้ย มิมิก โอ้โห สะดุ้งเลย สะดุ้งเลย ไม่มีนะคุณผู้ชมนะ ไม่มีคนอยู่ในกล่องสมบัติใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือตกใจล้วนๆ มิมิก ของใช้ได้ครับ เราเข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ย อย่าลืมนะ ไม่ใช่ว่าจะโหยหาแต่ พี วี พี หรือว่าจะใส่กับผู้เล่นอื่นอย่างเดียวนะครับ เราเข้ามาหาของ เข้ามาอัพเกียร์ ให้ตัวละครเราเนี่ย มีของใส่ที่ดุขึ้นนะครับ ตรงนี้แหละ ผมได้ยินเสียงตรงนี้แหละ ใช่เลยครับ Ranger ตัวธนูกำลังยิงเลย ผมเอาเลยครับ ฟัด ผมชาร์จเลย ชาร์จเลย จะปิดประตูไม่ทัน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห แล้วโลมาก แล้วก็สี่ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราใช้โล่ให้ดูก่อน บล็อกได้ โอเค ยิงใส่หัว แล้วก็เราก็ parry ไปเลย เรียบร้อยครับผม บล็อกทีนึง ให้โล่มันอารมณ์เหมือนโดนกระทบอ่ะ ทีนี้กดคลิกขวาสองรอบ จะเป็นการฟันแล้วก็หนามโผล่มาจากโล่วิ่อย่างตึง โล่นี้ เดี๋ยวดูซิครับ Ranger ตัวนี้เอาของมาฟูขนาดไหน ว้าว ถือว่าได้อยู่ เราจะได้ไม่ต้องไปฟาร์มกับผู้เล่นอื่นนะครับ เราก็โด้ของจากไอคนนี้ไปเลย เราก็ได้เลย ออก ออกได้เลย อย่างที่ผมบอก อย่าลืมเอาของติดไม้ติดมือกลับไป <laughs> ติดไม้ติดมือ ติดไม้ติดมือกลับไปขายด้วยนะ จะได้มีเงินใช้รอบหน้า จะได้มีตังค์ เอาไปซื้อเกียร์ เอาไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ไป พี วี พี หน้ากันเลย ตัดมานี่ครับผมตัดมากันก่อน ใช้ให้ดูด้วยเป็นไง กันแล้วก็แทงสองรอบตัวนี้อย่าลืมนะ อ่าตรงนี้เจอ เหมือนจะเป็น Ranger เปล่าไม่ใช่เหมือนเป็นตัวโจรครับ เหมือนจะเป็น rogue ผมชาร์จใส่เลยแล้วกัน ไอคนนี้เขาเล่นดีไงรักษาระยะยืน อยู่ไหน โอ้โหมีการยิง crossbow มีการยิง crossbow เฮ้ย แปลกๆหรือผมจะแพ้วะเนี่ยตานี้ ตานี้เหมือนจะใช้โล่ parry ค่อนข้างยากนะคุณผู้ชมนะ เราต้องหาจังหวะ จังหวะทีได้ทีเสียก่อนแล้วกัน โล่อย่าเพิ่งใช้ตอนนี้ เข้าถึงตัวนี่ เป็นอะไรที่โคตรยาก นะครับจะมาให้ใช้โล่ป้องกันแล้วก็ เอาโล่หนามฟันนี่ บอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์การชนะนี่ต่ำมากครับผม เพราะว่า fighter เป็นตัวที่ช้านะ ส่วน rogue ก็เป็นตัวที่โคตรจะซิ่ง ถ้าขืนใช้โล่ต่อไปนี่เมื่อไหร่จะตามทันโอ้โหเห็นไหมครับ เอาโล่มาก่อนมาเอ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 าบังได้อยู่เอาโล่บังได้อยู่ บังธนูได้แต่ว่าถ้าจะให้ประชิดตัวนี่ ยากว่ะ มา โจรไอ้โจรมาดิกันทีนึงเห็นไหมครับ กันได้แต่จะไปใช้โล่หนามนี่ เป็นไปบ่ได้ไกลเกิน อยู่ไกลเกินผมเดินช้าเกินแล้วมันเป็นสายซิ่งไงตัวเนี้ย แค่วิ่งแป๊บเดียวเขาก็ ทิ้งระยะห่างจากผมนู่นครับพันกิโลเมตรเอ้ยไม่ถึง เอาละครับจังหวะนี้เขาเริ่มหมดความอดทนนะครับเขาฟันผมเยอะๆเลยดูดิ เขาจะชาร์จแล้วเขานึกว่าผมโลแน่เลยแต่ผมมีฮิวว่ะ <laughs> วิธีเล่นเจอกับสายที่เร็วกว่าแล้วครับค่อยๆเล่นครับ เล่นกับความอดทนแล้วก็เวลาเขาไม่ไหวเขาจะชาร์จมาแล้วก็ใส่สวนเข้าไปเลยหัวหนึ่ง หัวสอง เรียบร้อยไป ลงไปนอนนับดาวมายุรี <laughs> ไหนดูของซิดีไหม ไอ้โลกคนนี้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเป็นงั้นแหละของไม่ดีเลย ของก็ ถือว่าโอ้อันนี้ได้ครับผมตะเกียงสีฟ้าแลอยู่เอาไปขายได้ ไปครับเราไปดู พี วี พี หน้า กันเลยดีกว่าไป พี วี พี หน้าโหเดินทางไกลจากตรงนี้ไม่เท่าไหร่ ผมก็รู้สึกว่าจะมีคนอยู่แถวๆนี้นะ ข้างหน้าข้างหน้าได้ยินแล้วครับได้ยินไหม มันคือบาทนะครับ พ่อนักดนตรี มีการเล่นคงเล่นคุยเป่าปี่เป่าแต่นะครับตัวนี้โคตรน่ารำคาญเอาไปก่อนทีนึงธนู สองทีอ่ะสองทีโดนผมโดนเหมือนกันโอ้ยผมโดนมากโอ้โหผมโดนโคตรรัวตอนนี้ รัวเกินเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนรัก ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ใจเย็นเพื่อนรักโอ้โหมันยิงผมไม่หยุดเลยว่ะฟันวืดวืดเอาแล้วไงผมต้องเข้าแล้ว ตัวหนึ่งที อ่ะหัวหนึ่งทีแล้วก็หัวสุดท้ายเรียบร้อย ลงไปนอนนับดาวมายุรี อีกตามเคยนะครับไปแฮร์รี่โชว์หน่อย ไม่ค่อยได้ใช้สู้กับคนเลยครับ Lantern Shield แต่ถือว่าถ้าเกิดเอามา พี วี พี วี อี ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่นะครับ ถ้าเรารู้จัก hitbox ของตัวละครที่เป็น monster ตรงนี้ผมเจอ Barbarian อันนี้เปลี่ยนแบบแล้วนะ มาเป็นแบบ Goblin Cave นะครับ ด่านนี้ ข้างหน้าเป็น Barbarian แน่ๆนะครับ ดูจากทรงแล้วเสื้อไม่ใส่ไอ้พวกนี้มันคนเถื่อนธนูซูมไกลไปก่อน ไม่โดน โดน อันนี้โดน อันนี้โดน มีเสียงจึ๊กโดน โดนอีกแล้ว สองเม็ด โดนอีกแล้วสามเม็ด โดนหรือเปล่าวะ หรือมั่ววะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> อันนี้โดน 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 จึ๊กเลย อย่า อย่าบ้าน้อง Barbarian ใจเย็น พี่วิ่งก่อน โหยเสื้อไม่ใส่ไง เสื้อผ้าเสื้อเพิ่มไม่ใส่ มาในที่กอบลินอย่างนี้ เดี๋ยวก็สวยแล้วพี่ ผม ผมใส่เลยครับ ผมยัดเลย น่าจะโลอยู่ โดนธนูผมไป แอบแอบไปดื่มดอกยาวอ่ะ ผมได้ยินเสียงนะ มาหงมาเฮือ มาหงมาเฮือ อะไรครับน้อง เฮ้ย ข่มขวัญคู่ต่อสู้เก่งเหลือเกิน เอาไปก่อนหัวนึง ดูซิของดีไหม โอ้ my god rare item ทุกคน ขวาน rare item แล้วก็หมวกด้วยครับ หมวกด้วยเปล่า หมวกด้วย โอเคครับ รวยแน่คนนี้ จี จี เลย มาผมมาอีกคนนึงนะ แถมหน่อย แถมหน่อย Goblin Cave ผมเจอเหมือนเป็น Warlock ตัวนี้ เหมือนเป็น Warlock หรือเปล่า เสกมังกรเลย มังกร Komodo Dragons from Indonesia หลบมีการหลบอยู่ใต้ มีหลบหลังหิน หลบหลังหินแล้วไงต่อครับ นี่ไงครับ เราต้อง take patient นะครับผม อดทนไว้ก่อน ไม่ต้องรีบ push นะครับ ค่อยๆต่อเลือดไปก่อน เพราะว่าสาย fighter อย่างเราๆนี่ กว่าจะถึงตัวคู่ต่อสู้ โดนผลาญเลือด retain เลือดไปนักต่อนัก ค่อยๆเล่นทุกคน โหยนี่มันเสกกดดันด้วยว่ะ กดดันเกินแต่เรามีหินช่วยว่ะ ลุยจังหวะนี้ เข้าตัวเท่ากับจบ เข้าตัวเท่ากับจบหรือเปล่า โดนไปหนึ่งที แล้วตัวสายวิ่งหนีไปแล้ว ยังไงช็อตนี้ โดดหยองหยอง jumping jumping funny fox หลังหินอีกแล้ว Oh my god man I chasing you I'm chasing you right now แล้วยังไงต่อครับ ใช้หินเป็นตัวช่วยครับ ไม่ต้องมาไล่มาเสกอะไรครับ ผมมีหินช่วยครับ นี่ครับ <laughs> ไม่ได้กินผมหรอกครับ ขวานไป เรียบร้อยไปจังหวะนี้แพ้เวอร์วะ แพ้เวอร์วะ แล้วก็ แล้วก็ตามไป ตอนนี้เขาเหมือนจะแบบว้าวุ่นจัดตอนนี้ ฮอร์โมนไปว้าวุ่น ยังไงตอนนี้ หัวหนึ่ง หัวหนึ่งทีโลจัด แล้วทำร่างใสหนีไป แต่ผมบอกเลยซื้อเวลาได้แค่ สองวินาทีเท่านั้นแหละ จังหวะนี้ โอ้โห เขาวิ่งโคตรไว เป็นสายซิ่ง ธนู ดักก่อน โอ้โห นึกว่า pro player <laughs> หนีจากผมไม่ได้หรอก ตอนนี้ไม่ได้เอา Lantern Shield มาใช้นะครับ ผมเปลี่ยนกลางคันนิดนึง เพราะว่า Lantern Shield มันทำให้เรา slow ครับ เวลาเราวิ่งอ่ะ มันจะลบ เอ่อ movement speed นิดนึงครับ ก็เลยเปลี่ยน เดี๋ยว โอ้โห ดูคนนี้ โอ้โห ตายท่าโคตรสวยดูดิ ธนูปักคอแล้วก็นอน เอามือเท้าคางครับ เอ้ย เอามือเท้าหัวนอนเป็นท่าแบบว่า เป็นท่านอนนอนตะแคง โอ้โห ของดีของดี ได้ของจากคนนี้นี่ไม่ต้องไปหาของอื่นที่ไหนเลย คนนี้คนเดียวคนดีคนเดิม ก็พอแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกับ พี วี พี หน้ากันเลยดีกว่า ครั้งนี้ก็ถือว่า จี จี Enjoy Easy Easy Man นะครับผม Let's go พี วี พี ครั้งต่อไป มา แล้วผมเจอเลยครับผม Fighter class เดียวกับผม วิ่งไง เจอผมแล้ววิ่งเลย เอาไปทีเดียวก่อน มีก้ม มีก้ม มีก้มหลบ มีก้มหลบ โดนเป็นตัวครับผม เหมือนจะเจ็บหนัก เอาโดนตัวสองรอบอีกแล้ว โอ้ย คนนี้เขาไม่วิ่ง เอ้ย เขาไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่วิ่ง เขาไม่สู้เลยตอนนี้ ถอยแบบรัวๆ ดูดิ แล้วตรงกลางมีที่ออกมาอีก นะครับผมวิ่งก่อน วิ่งวนก่อนคนนี้ คนนี้สายวิ่ง สายซิ่ง แล้วสายซิ่งโดนอีกทีนึงครับ อีกสักทีไหม โลมากตอนนี้ โอ้เขาค่อนข้างที่จะโลสุดๆตอนนี้ครับผม แล้วเขาวิ่งไปไหน อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าจะหลอยออก อย่าบอกนะว่า มันก็ใช่จริงๆด้วยครับ อย่างที่คิด โอ้โห หลอยออกเลย ไม่เป็นไรครับ ธนูดอกนี้แหละ อึ๊บ โอ้โห มันก็สายไปแล้ววะ สูงขนาดนั้น เป็นผมเป็นฮอกอายก็ยิงให้มันโค้งโดนเขาไม่ได้ครับ ต้องยอมปล่อย สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อย ปล่อยเธอโดยที่ยังรัก ใช่ไหมทุกคน ไม่ใช่ละ ไปครับผม เราไปหาคนต่อไปกันเลยดีกว่า โอ้ ผมว่ามันแทบจะไม่มีเลยนะ ตอนนี้มันหมดละ คนในเซิร์ฟแทบไม่มี เอางี้ดีกว่า ลองตัดภาพไปดูก่อน เผื่อมี ผมใช้เวลารอตรงนี้สัก ห้าหก นาทีครับ พบว่าตรงกลางนี้มันมีผู้เล่นมาอีกคนนึง จังหวะนี้มาละ ย่ออย่างนี้ยังไง สเต็ปหลบธนูหรือเปล่า หลบธนูหรือเปล่า ยังไงครับ คนนี้ โอ้โห สเต็ปโคตรดี ย่อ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  โอ้ย ยังไงแน่ ยังไงแน่ ย่อไปย่อมา อ้าว แล้วขุดแร่เลย ย่อไปย่อมาขุดแร่เลย อ้าว เอ้า เกมอะไรวะเนี่ย Minecraft ขุดแร่ โอเค <laughs> ผมไปแล้วกัน ผมขอปล่อยชาวแร่ไว้ตรงนี้แล้วกันครับ ก่อนออกขอยิงสะเก็ดสะเก็ดสักหน่อย สำหรับวันนี้ อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ